ก็กราบสวัสดีกันทุกคนวันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับพี่เบนซ์หวดเกมนะฮะวันนี้เราก็มาต่อที่ค่าย PG อีกเช่นเคยนะหรือว่าน้องแมวนรกหรือว่าน้องแมวเนโกะนำโชคนะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ก่อนเข้ามารับชมคลิปนะหรือว่าใครที่อยากเข้ากลุ่มตารางเวลาบนธรรมก็ ทักหาแอดมินไปขอแอดมินเข้ากลุ่มได้เลยครับที่วาร์ปใต้คอมเมนต์ครับคุณมาดูฮะวันนี้ก็เรามาต่อที่ทุน1,500นะครับวันนี้ผมขอตั้งงบไว้ที่2,500 บาทนะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ก็มาเล่นเกมตามตารางเวลาโบนัสนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาบอกว่าแมวกำลังมานะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องแมวเนี่ยครับมันจะแตกไหมคุณผู้ดูฮะเดี๋ยวเราขออนุญาตเปิดแรกที่750 บาทเลยนะครับคุณผู้ดู มา ตารางเขาว่าเขากำลังแตกนะฮะเดี๋ยวเราขออนุญาตซื้อนะครับแต่ว่าผมไม่ซื้อหมดนะฮะเพราะว่าเราต้อง แบ่งจำนวนเงินแบ่งจำนวนงบด้วยนะฮะเพราะว่าบางทีมันไม่แตกเงี้ยแล้วก็จะได้มีงบเล่นต่อนะฮะ ตอนนี้มาต่อที่คูณ6นะฮะ คูณ8จัดมาฮะ โอ้โห คูณ18ฮะขอ K2 ฮะขอ J1 น้องแมว1ฮะ มาไหมครับเอ้าสวยฮะเฮ้ยขอ J1 น้องแมว1ฮะโอ้ยอย่างนี้ก็สวยสิครับผมอย่างนี้ก็เต็มเคียงเต็มเคียงเลยครับผม ได้รางวัลก้อนโตมาครับผมที่216 บาทนะฮะเหลือ6ไม้นะเดี๋ยวมานี่ขออนุญาตเบรกเองฮะ อ้โหเบรกเองเนี่ยน้องแมวฮะตอนนี้มาต่อที่คูณ24แล้วครับแต่ว่าคูณจังตังไม่จ่ายอันนี้ก็ไม่เอานะฮะโอ้ย scatter ฮะ ขออีก2ตัวฮะ จะมาหรือเปล่าฮะ เอ้ยโอ้โห คูณ3ใน2จัดนะฮะเบรกเองฮะเบรกเองก็เงียบกริบเงียบกริบนะฮะ วันนี้มือไม่หมานเลยครับคุณผู้ดูฮะวันนี้มือไม่หมานแล้วโอ้โหท้ายจะแรงบอขอท้ายแรงๆได้บอสวยฮะ เชิบเชิบ คิวหนึ่งฮะ โอ้โห ได้กลับมาที่724 บาทนะคุณดูครับเราซื้อที่750 บาทนะฮะก็ยังถือว่าเข้าเนื้อไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะ มาแลกซื้อล้างหน้าไปครับคุณผู้ดูครับต้องซื้อก่อนนะฮะสูตรนี้ครับสูตรซื้อฟีเจอร์ก่อนปั่นนะฮะคุณผู้ดูฮะสูตรซื้อฟีเจอร์ก่อนปั่นนะฮะ ถ้าซื้อก่อนเสร็จปุ๊บเขาว่า ถ้าปั่นไปเรื่อยครั้งนี้มันจะเข้าฟีเจอร์เองนะฮะเราไม่ต้องซื้อก็ได้นะฮะ ไปต่อครับ อ้าวอย่างนี้ก็สวยสิครับ bet 20จัดมาฮะ bet 40จัดมาฮะ สวยสิครับอย่างนี้นะฮะ อย่างนี้ก็หมดแผงหมดแผงโอ้ยเอต่อนะฮะ เนื้อปลา2ฮะ bet 20ฮะ ขอลูก K2 J1 ฮะ เหมือนมันจะมาแต่มันก็ไม่มานะฮะโอ้โหอย่างนี้ก็สวยครับผม เชิบเชิบ อะไรยี่วายต่อฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเนื้อปลาสามฮะถ้าเนื้อปลาสามนี่หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบนะฮะสวยดีครับอย่างนี้นะฮะ โอ้โห รางวัลเมกะนะครับ768 บาทนะครับคุณผู้ดูฮะตอนนี้เรา ใกล้จะถึงฝันแล้วครับขาดอีกแค่600 บาทนะฮะ bet 40จัดมาฮะคราวนี้ฮะ ได้คูณต่อนะฮะ128 บาทนะฮะ เอ้ย13ฮะ ปั่นธรรมดาครับคราวนี้ฮะ เทอร์โบฮะเอาสวยฮะ เจิบเฉิบ อะไรยี เจหมดแผงไปสวยฮะโอ้โห1,152 บาทนะฮะ เชดขอ J3 ฮะพี่เบนขอ J3 ฮะ ถ้า J3 มานี่ได้แมวตอนฮะ โอ้โห ทุกคนเห็นสูตรไหมครับเห็นว่า สูตรสลับ bet นะครับคุณมาดูครับมันคุ้มนะฮะถ้ามันไม่เข้า feature ครับมันน่าจะแพงมันก็ได้เยอะนะฮะเห็นไหม เราตั้งเอาไว้ที่ 2,500 บาทนะครับตอนนี้เรามาต่อที่ 3,000 แล้วนะฮะมา เราขอแบบว่าค่อยๆปั่นไปนะฮะค่อยๆปั่นไปปั่นไปเฉิบเฉิบไปนะฮะ สวยเลยครับอย่างนี้นะฮะ ไปต่อครับอะไรเย้ยโอ้โห หมดแผงไปฮะคุณมาดูฮะ เย้อิมากาตา สวยฮะโอ้โห scatter ฮะ3,700แล้วเว้ย scatter เชิบเชิบเชิบ เกมแมวนี่ครับเป็นเกมที่แบบว่ากราฟิกสวยมากๆนะคุณมาดูฮะ ถ้าใครอยากลองเล่นตามครับก็ทักข้อความมาหาเราได้ครับที่วาร์ปใต้คอมเมนต์นะครับหรือว่า ทักข้อความเพจมาหาได้ครับทุกคน ไปต่อฮะ เฮ้ย เอ้ยอะไรเย้ย ทุนเริ่มมีแล้วครับขอเนี่ยไปต่อที่ bet 102ไม้พอนะฮะ bet 102ไม้พอครับคุณมาดูฮะ แถมอีกไม้หนึ่งอะโอ้ย ปาด กูไม่ได้ มาลง bet ครับคุณมาดู ลง bet ฮะ ไปต่อครับ อะไรยี โอ้ยหมดแผลไหมครับอย่างนี้นะโอ้ยพัดต่อฮะแต่ว่าแมวไม่มานะได้คิวต่อนะฮะ แต่ว่าไม่มีน้องแมวนะฮะคุณมาดู แมวมาตัวท้ายบัดนี้ จากบันไดยังอะไรเยอะโอ้โหหมดแผลมันก็เต็มเครื่องเต็มเครื่องเลยครับอย่างนี้นะฮะ โอ้โห รางวัลก้อนโตครับ836 บาทฮะตอนนี้มาที่ 4,000 นะคุณมาดูฮะ นี่แหละครับทุนเริ่มมีครับ ถ้ามันเริ่มเข้ามือครับเราก็ต้องรู้จักจังหวะมันนะฮะจังหวะขึ้น bet ลง bet นะฮะคุณมาดู ไปต่อฮะใส่ต่อใส่ต่อฮะ อย่างนี้ดิครับ นี่ไปยังได้บาทนี่ขึ้น bet แล้วมันก็มาเด้ออะไรเยอะโอ้โหได้พัดต่อฮะ มานี่หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบฮะ5,000 บาทมาแล้วนะครับผมเด้ออุ้ยขอข้าวปั้น 1K 3K โอ้ยอะไรเยอะเอ้ยสวยฮะ เราไม่ง้อ scatter ได้ครับคุณผู้ดูครับเราไม่ง้อ scatter ได้ครับแต่เราง้อแค่แบบว่าง้อ combo นะฮะ ได้กลับมาครับรางวัล mega ครับ 1,704 บาทนะฮะ ขออนุญาตลง bet ฮะ ตอนนี้มาต่อที่ 5,000 บาทนะฮะ ใส่ต่อฮะ เราก็เริ่มกดไปรู้จังหวะมันมา scatter มาไหมฮะโอ้โหพอรู้จังหวะมันเสร็จปุ๊บเราต้องเพิ่ม bet นะฮะ เดี๋ยวผมขอ bet 100 4ตาพอคุณผู้ดูฮะ หมับเขาให้ ใส่ต่อฮะ bet 104ตาพอฮะ แถมอีกหนึ่งไม้ฮะไม่มานะฮะลง bet ฮะ scatter เหมือนจะมานะฮะ ถ้าบางทีจังหวะที่มันเงียบครับเราก็ต้องลง bet นะฮะ Y2 มาฮะเห็นไหมครับ Y สั่งได้ครับคุณผู้ดูฮะผมบอกแล้วฮะ Y สั่งได้นะฮะ เอา scatter มาไหมฮะ มานี่ครับขอ 12K 2 scatter ฮะ ถ้า 12K 2มานี่ scatter มาเนี่ยฮะโอ้โหหมดนะฮะ bet 100จัดมาฮะ เอ้ยเฮ้ยอะไรเย่ เย่ นี่ bet 100นะเว้ยไม่นี่มึงจ่ายไม่เกรงใจ bet เหรอวะ อะไรเย่สวยฮะอย่างนี้นะฮะ มาไหมฮะ โอ้โห นี่ bet 100นะครับคุณผู้ดูฮะ มาไหมฮะ scatter ฮะผมว่าไม่มานะฮะ โอ้โห ได้กลับมาที่ 1,200 บาทนะฮะลง bet ฮะ เหมือนจะมาแต่ก็ไม่มานะฮะ ไม่เป็นไรครับผมมันให้คืนนะฮะ bet 20ฮะ ปัง คอยว่าละตัว bet 20ก็เสียได้ฮะ bet 40จัดมาฮะ ขอกระโดด bet 100นะฮะ ปรับเอา อะไรเย่ เย่ bet 40จัดมาฮะคุณผู้ดูฮะ วันนี้ผมตั้งงบไว้ที่ 2,500 บาทนะฮะ ก็จะเล่นปั่นไปเลยครับเพราะว่าถ้ามันต่ำกว่า 2,500 ผมก็ขออนุญาตถอนนะฮะ เราก็ยังถือว่าเราจะมีกำไรนะ1 บาทก็กำไรนะฮะแต่ว่าตอนนี้เราปั่นต่อนะฮะ ใส่ต่อฮะ bet 100ฮะ เงียบแต่ละบาทนี่หมุนธรรมดากันเด้อ อะไรยี่ลง บับตุ้ม ตุ้ม ลงฮะขึ้นใหม่ฮะตุ้มเอา ยี่ วาย2ฮะ เชิบเชิบจัง4ละบาทนี่ Q3 ฮะ Q3 ฮะ10หมุนจัดไปฮะ bet 100ฮะ เฮ้ยปรับเอาอะไรเย่ เย่ มาปะล่ะ บับบับบับตุ้ม ตุ่มเปรี้ยโอ้โหตึงเหมือนหนังยางเลยฮะ โอ้โห scatter ฮะ ตึงเปรี้ยเปรี้ยเหมือนหนังยางนะฮะ เขาว่าถ้าเงียบแบบนี้ครับ scatter มาเนี่ยฮะ อือหือกูขึ้นเป็นบัทันหาขวบมึงเอ้ย ขึ้น bet ฮะ มาถออีพออีแมเดอร์อะไรยี่ เอ เอาแมวต่อนะฮะสวยสิครับอย่างนี้นะฮะ โอ้โห ปิดจบที่รางวัลก้อนโตครับผมนะ960 บาทนะฮะคุณมาดูฮะ เอาได้ไอแดงต่อนะฮะ ไปต่อครับ เอ้ย scatter ฮะ bet 100ฮะ อุ้ย scatter โอ้ย J1 J1 scatter scat เจิบเจิบเจิบโอ้โห อย่ามาหลอกให้ยากสิวะขอไม้เดียวพออะถ้าลงนี้พอเลยอะเจโอ้โหสวยฮะอย่างนี้ฮะ มาขอ Q2 A2 ฮะ scatter ฮะ อันเดียวอะขออันเดียวอะ scatter โอ้ยโอ้ยโอ้มาบักฮากินซีนมึงเอ้ย bet 100ฮะ บับ อย่างนี้แหละครับ bet 100ฮะเชิบเชิบขอแมว 1K1 ฮะอือหือบัก กินซีนมึงเอ้ย บ่อยากด่าเลยดิ นี่ขนาด bet 100นะโอ้โหได้วายต่อไหมฮะ คุณผู้ชมครับโอ้โหแต่ไม่มีตัวเสี้ยมนะฮะวาย3ฮะเอ้ยเอ้ยเนื้อปลา3ครับ โอ้โหอีหยังวะ bet 40ฮะ scatter ลงไหมฮะอะไรเยโอ้โหลงแค่2ตัวฮะขอ4ตัวพออะ งั้นขอ5ตัวพออะ ขอ5ตัวพออะ ถ้าขอ3อุ้ยแดงต่อฮะ ถ้าขอ4ตัวมาให้นะขอ5ตัวพออะขอ10ตัวมาให้3ตัวครับเราขอ5ตัวพออะมันจะได้ให้4ตัวนะฮะ ว่าเป็นยังคอยบวกเรามาเนี่ย ใส่ต่อต่อฮะจัดต่อจัดต่อฮะ เย่ อะไรเย่ มา เห็นมันเลยสมันหานี่มา โอเคต่อนะ มา วายต่อฮะ สวยครับ นี่ bet 100นะเว้ยมึงจ่ายไม่เกรงใจ bet เลยนะเว้ย เอา มา เอาเป็นว่าวันนี้ก็เป็นขอตัวลาไปก่อนครับคุณมาดูครับสำหรับใครที่ดูอยู่ก็อยากเล่นที่รายการผมนะก็ทัก ไลน์แอดมาได้เลยครับทุกคนหรือว่าทักข้อความเพจมาได้เลยครับทุกคนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ